สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำค่ะขออนุญาตนะคะ คุณครู อ่านไพ่สรุป เข้าห้องน้ำคนบอกเลยนะ สวัสดีค่ะคุณครูขอหนูขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะคะ ขออนุญาตไปปัสสาวะนะคะ สมัยเรียนค่ะเป็นป่ะไปโรงเรียน Chariot คุณ Chariot เอ๊ะเธอ ความหมายคืออะไร อ๋อ พี่จอยตรงนี้เหรอ เดินทางมา เอ่อ มา เราคิดว่านะ อาจจะมาหย่าคุยเรื่องหย่า คุยเรื่องหย่า ก็นี่ไงเห็นไหมเนี่ย ถึงอะไรอยู่อันนั้นก็นี่ไง เดินทางมาหา อันนี้ก็คือ เป็นชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่กำเนิดเกิดใหม่หรือความรุ่งเรือง ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์การเงินการงาน justice แต่ถ้าเอามารวมกันก็ โอ้โห ลมแล้วก็ดิน ทำอะไรได้ทำอะไรดินไม่ได้หรอกใช่ป่ะ ปลิวนิดเดียวเอง เหมือนประมาณ อ่ะถ้าตีความหมายนะอ่ะ สมมติตีความหมายนะถ้าเป็นเรานะเราจะตีว่า คนนี้ก็คือเป็นคนที่ ฟื้นฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่ ใช่ไหมบุคคลเนี้ยคือเกิดใหม่ชีวิตก็เกิดใหม่นะ คือ เป็นคนที่ต้านทั้งลม โดนทั้งลมโดนทั้งพายุกระหน่ำอะไรเงี้ยคือแบบทรหดบึกบึนมากอะไรเงี้ยนะถ้าถ้าความคิดเรานะ แล้วก็เป็นคนที่ ยุติธรรมเที่ยงตรง อืม นั่นแหละ อันนี้เป็นพลังงานแรกนะถ้าเป็นพลังงานที่สองก็คือมีคนเดินทางมาหา มาเจรจาหรือมามีข้อยุติ อ่าเกี่ยวกับเอกสารบางอย่างก็คือยุติ เกี่ยวกับอ่าอาจจะเป็นสามีภรรยาใช่ป่ะก็คือ เป็นใบหย่าแยกกัน แล้วก็จะทำทุกอย่างให้แบบเออมันถูกต้องอะไรเงี้ยใช่ป่ะเนี่ย เขาจะถามว่าจะกลับมาคืนดีไหมดูท่าแล้วไม่อ่ะอืม เซ็นเอกสาร แล้วก็จบยุติการเป็น คู่สามีภรรยา เป็นตีเป็นสองพลังงานนะอืม ถ้าที่เราดูนะ โอ้โหไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่ความคิดเรานะ เราว่าชีวิตผู้หญิงคนนี้คือเป็นคน ทรหดอดทนอึด สู้แดดสู้ฝนสู้ลมสู้ฝนอะไรก็ทำอะไรเขาไม่ได้ล้มเขาไม่ได้ อืมรวยร่ำเรืองรุ่งเรือง อดทนบึกบึน แกร่ง รักความยุติธรรม อืมนี่นะติดเป็นสองพลังงานนะครับผม